สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีสิงห์นะคะกลับมาพบกับพลอยในช่อง ploy สิบเก้า tarot วันนี้พลอยมาอ่านดวงความรักให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก สิงหาถึง สิบหก กันยาพลอยแบ่งวันที่แบบไทยนะคะคุณสะดวกดูแบบตะวันตกลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์ก็ดูได้หมดเลยนะคะเป็นเรื่องราวโดยรวมเนาะของความรักที่มีประเด็นใครไม่มีประเด็นให้ข้ามคลิปนี้ไปความรักความสัมพันธ์ดีอยู่แล้วให้ข้ามไปเลยนะเดี๋ยวมันเป็น mindset ที่ไม่ดีกับความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณเรื่องราวของพวกคุณตรงนี้ที่พลอยเปิดมาสามารถสลับกันได้ด้วย แล้วก็อ่ามันจะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะก็ถ้ามันตรงก็เอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันของคุณดูเป็นแค่แนวทางดูเป็นแค่ความบันเทิงนะคะอย่าไปซีเรียสกับเรื่องราวพวกนี้เพราะมันไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะถ้าคุณอยากดูดวงส่วนตัวดวงที่เป็นดวงของคุณก็แอดไลน์มาพลอยทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ใต้คลิปนี้ราคาค่าครูอยู่ที่เอ่อสองร้อยเก้าสิบเก้า บาท 30 นาที หกสิบ นาที หกสิบ นาที ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ใต้คลิปแล้วก็ใต้คอมเมนต์นะคะเดี๋ยวปักหมุดไว้ให้นะคะ พลังงานที่อยู่ตรงนี้สามารถสลับกันได้ด้วยนะคะใครที่เข้ามาใหม่ฝากเป็นกำลังใจกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้พลอยด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปและเมื่อคุณกดกระดิ่งคุณก็จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่พลอยทำออกมาด้วยนะคะเรื่องราวของชาวราศีสิงห์ห้าใบนะความสัมพันธ์ของพวกคุณแล้วก็เรื่องราวของชาวราศีสิงห์แล้วก็เรื่องราวของคู่กรณีความสัมพันธ์ของพวกคุณเป็นยังไงนะคะหนึ่งดาบ The เอ่อ The Chariot The Hangman King ถ้วย King เหรียญนะฉะนั้นบอกว่าความสัมพันธ์เนี้ยพลอยว่ามันมีคนหนึ่งที่ต้องอดทนมากๆนะอดทนมากๆกับความสัมพันธ์คือไพ่ของ ของหนึ่งดาบเหมือนคนที่อดทนต่อสู้กับปัญหามีปัญหาตลอดอะความสัมพันธ์ที่มันมีปัญหาตลอดมันไม่เคยนิ่งเลยนะความสัมพันธ์มันก็เลยต้องเหมือนกับสู้มานานแล้วอะเออสู้จนเหมือนรู้สึกว่าบางครั้งเราก็ก็อยากได้มงกุฎหรือว่าเราอยากจะชนะกับความสัมพันธ์นี้สักทีนะแต่ว่าความสัมพันธ์นี้พวกคุณอาจจะอยู่ห่างไกลกันได้นะคะ The Chariot เป็นไพ่ของชาวกรกฎได้นะธาตุน้ำได้นะคะฉะนั้นเอ่อไพ่ของ The Chariot มันมีมันเหมือนการที่เอาพยายามเอาชนะกันอยู่ตลอดเวลานะความสัมพันธ์มันอาจจะห่างไกลหรือความสัมพันธ์ที่มันเป็น พ่อแง่แม่งอนนะนี่เห็นไหมหันหลังหันก้นใส่กันเลยฉะนั้นบ่งบอกถึงพ่อแง่แม่งอนความมีอีโก้นะคนคนหนึ่งอาจจะเป็นคนที่ทำงานทางไกลเดินทางเกี่ยวกับเดินทางนะคะฉะนั้นไพ่บอกว่าพวกคุณอาจจะไม่ได้อยู่ใกล้กันมันความสัมพันธ์มันเลยแบบว่าเออมันไม่ได้มันมัน จะบอกว่ายังไงอ่ะมันไม่ได้เชื่อมโยงกันสักนี่เท่าไหร่นะแต่มันก็ติดต่อสื่อสารกันแหละแต่มันเป็นความสัมพันธ์ที่ ที่มันเหมือนมีคนหนึ่งชอบเอาชนะหรือหรือความทั้งคู่อ่ะชอบเอาชนะพอคนหนึ่งหายไปก็ก็อีกคนหนึ่งฉันก็เงียบได้เหมือนกันนะ The Hangman เข้ามานะความสัมพันธ์ของพวกคุณมันเหมือนความสัมพันธ์ที่มันคืบหน้าไม่ได้มันไปไหนไม่ได้มันถูกมัดถูกตรึงหรือใครบางคนอาจจะมีคู่อยู่แล้วนะการที่มัดมัดขาไว้อย่างนี้ก็คือเหมือนติดบ่วงแล้วติดติดมีความสัมพันธ์อยู่แล้วนะฉะนั้นรู้ทั้งรู้ค่ะว่าความสัมพันธ์มันไปได้แค่นี้แต่ก็ยังคบยังคุยแต่ว่าพอเราให้ความสำคัญมันกับ มีคนให้ความสำคัญมันกับความสำคัญมันไปไหนไม่ได้นะคะฉะนั้นไพ่ของเอ่อสอง สองใบนี้มันบ่งบอกถึงการมีอีโก้ทั้งคู่นะมีความรักความรู้สึกให้กันอยู่นะมีความรักความรู้สึกแต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่มันเหมือนต่างคนต่างนิ่งนะคะ The Hangman ก็บอกเนาะแล้วก็เอ่อ The Chariot นะคุณอาจจะธาตุน้ำจริงๆหรือธาตุดินด้วยก็ได้นะคะมังกรพฤษภกันนะไพ่ธาตุดินขึ้นมาฉะนั้นถ้าเป็นมังกรพฤษภกันฉะนั้นมันเป็นความสัมพันธ์ที่นิ่งอยู่แล้วนะจะไม่ขยับเขยื้อนจนกว่าคุณจะแสดงเองนะไพ่ของความสัมพันธ์นี้มันบ่งบอกถึง ถือกันแหละรักกันแหละนะหรือใครบางคนคบซ้อนมีคนสองคนเลยนะคะอาจจะคบซ้อนด้วยด้วยคบที่ว่ามีมีคนสองคนในชีวิตนะความสัมพันธ์คิงถือถ้วยเขาบอกว่าเขาเป็นคนอบอุ่นน่ารักนะคนนี้เขาก็สายเปย์นะสายเปย์หรือเป็นคนที่ใจดีนะแต่ว่าไม่ค่อยแสดงออกทั้งคู่เลยนะแต่ว่าพลอยมองว่าความสัมพันธ์นี้มันมันเหมือนเหมือนมีอีโก้ใส่กันเมื่อเธอเธอเงียบฉันก็เงียบอ่ะเออเธอไม่ติดต่อมาฉันก็ไม่ติดต่อฉะนั้นมันเป็นความสัมพันธ์ที่ ไพ่ของอีโก้ขึ้นนะคะไพ่ของอีโก้ขึ้นนะคะฉะนั้นมีไพ่ของสองมืออย่างเงี้ยค่ะมีไพ่ของการถือไว้สองมือฉะนั้นมันเป็นเรื่องของการคบซ้อนได้แล้วก็ความสัมพันธ์ที่มันห่างไกลกันมันก็เลยทำให้ความรักมันเกิดประเด็นนะคะมันอาจจะเหงานะแฮงแมนบอกว่าเหงาอะเหงาที่แบบ เออเราก็อยากพูดอยากคุยอยากหลุดออกจากตรงนี้แหละนะอยากให้ความสัมพันธ์มันคืบหน้าแต่มันคืบหน้าไม่ได้เป็นจังหวะของแฮงแมนที่ขึ้นมาในความสัมพันธ์มันก็เลยค่อนข้างไปยากหน่อยนะคะทีนี้มาดูชาวราศีสิงห์ได้ไพ่ห้าไม้เท้าแปดเอ่อห้าไม้เท้าสิบถ้วยอัศวินถือเหรียญแล้วก็สี่เหรียญ The Tower ความสัมพันธ์นี้พลอยว่าก่อนหน้าที่มันจะหมางเมินใส่กันมันมีการปัดอ่า การทะเลาะนะการทะเลาะทะเลาะไม่ใช่เรื่องของแค่เราสองคนพอดีมันมีห้าไม้เท้าขึ้นมาเนี่ยมันเหมือนมันเหมือนกับว่าบุคคลมากๆบุคคลหลายๆคนนะหรือความรักของเรา สาม สี่ ห้า คนอะไรเงี้ยค่ะมันก็เข้ามานัวเนียอีลุงตุงนางมันก็เกิดการทะเลาะกันเพราะว่าพลอยว่ามองว่าอีกคนหนึ่งนะคะชาวราศีสิงห์เองอาจจะมีครอบครัวแล้วนึกถึงครอบครัวนะฉะนั้นมันความสัมพันธ์มันเลยไปต่อที่ที่ได้ได้เอ่อยากหน่อยนะฉะนั้นมีใครบางคนต้องการว่าเออใส่ใจหน่อยดูแลหน่อยแต่ว่าชาวชาวราศีสิงห์เองเนี่ยเขาก็นึกถึงครอบครัวอาจจะมีครอบครัวแล้วนะฉะนั้นชาวราศีสิงห์คบ ซ้อนก็ได้นะฉะนั้นเพราะว่าความสัมพันธ์เนี่ยพลอยบอกว่ามองว่ามันมีการรอแหละก็อยากเจออยากพูดอยากคุยกันในทางที่ดีนะแรงปรารถนาก็ยังนึกถึงค่ะยังคิดถึงนะอาจจะเป็นไพ่ธาตุดินจริงๆก็ได้นะมังกรพฤษภกันก็ถือไว้อย่างเงี้ยยังยังรอที่จะเจอยังรอที่จะไปนะฉะนั้น ไพ่ของในอดีตที่ผ่านมานะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องระวังตัวต้องระวังตัวเพราะว่ามันเหมือนมีใครนะความสัมพันธ์ที่มันมันเหมือนมีใครที่มีครอบครัวแล้วอาจจะไม่ใช่ชาวราศีสิงห์ที่มีครอบครัวก็ได้นะหรือความคิดในครั้งนี้มันคิดเหมือนว่าบางทีก็อยากไปถึงการเป็นครอบครัวแต่พอพอความรู้สึกว่าเขา ให้เราไม่ได้นะมันมีปัญหาของการที่ เก็บเนื้อเก็บตัวเกินไปเขามองว่าเขาอาจจะเอ่อ จะบอกว่ายังไงอ่ะจะบอกว่าเขาอาจจะมีครอบครัวสลับกันได้นะเพราะว่าอะไรคนใดคนหนึ่งมีครอบครัวมันก็เลยพื้นที่ที่มันให้กันอ่ะมันก็เลยเหมือนกันที่ต้องระมัดระวังตัวเองนะคะความสัมพันธ์นี้มันมันมีหลายคนที่ที่เข้ามาเกี่ยวในความสัมพันธ์นะจนสุดท้ายนะคะ The Tower ในอนาคตให้ระวังนะถ้าความสัมพันธ์ยังไปอย่างนี้มันอาจจะมีการทะเลาะถึงขั้นแบบ เออไม่ได้เหตุการณ์นี้มันอยู่ดีๆมันเกิดขึ้นแบบฉับพลันเลยนะมันอาจจะมีการทะเลาะกันทะเลาะแล้วทะเลาะอีกอะ The Tower มันคือการกระเด็นเลยอาจถึงขั้นพูดว่าเลิกลาหรือห่างหายกันไปเลยนะ The Tower ค่อนข้างรุนแรงนะช่วงนี้ก็ให้ระวังนะคะชาวราศีสิงห์นะคะมันมีไพ่ของการทะเลาะแล้วก็เนี่ยเห็นไหมค่อนข้างรุนแรงขึ้นมาหัวท้ายเลยนะคะฉะนั้น ก็ให้ระวังนะคะเก็บเนื้อเก็บตัวได้นะในจังหวะของอดีตอะพลอยว่าชาวราศีสิงห์เองทะเลาะทะเลาะกันนะทะเลาะกันมีปัญหากันแล้วก็นิ่งเงียบใส่กันก็กลับมาอยู่ในพื้นที่หรือตัวเขาเองก็ก็ค่อนข้างให้ความสำคัญกับตัวเองมากกว่าอยู่ในพื้นที่เหมือนกันนะคะความสัมพันธ์นี้มันอาจจะไม่ได้มีแค่สองคนนะมันมันค่อนข้างหลายคนแล้วก็มีปัญหากันนะอาจจะหยุมหยุมหยิมหยิมหรือหรือเรามีกันสองคนนี่แหละแต่ว่าปัญหามันแบบว่ายุมยุมหยิมหยิมมีปัญหากันอยู่เรื่อยๆนะแต่ระวังนะ The Tower ขึ้นมาแล้วนะคะทีนี้มาดูไพ่ของ ไพ่ของอ่า คู่กรณีของชาวราศีสิงห์บ้างนะคะไพ่หก ดาบนะ แล้วก็เจ็ดไม้เท้าห้าดาบ ห้าถ้วยแล้วก็เก้าไม้เท้านะ ไพ่ของการความสัมพันธ์เนี้ยไพ่พลังงานหลักตัวตนของเขาขึ้นเลยนะรู้สึกเหนื่อยแล้วล่ะเออบางทีอยากจะออกจากความสัมพันธ์แล้วเพราะว่ามันมีปัญหามันไปกันได้ได้ไม่ชัดเจนมันไปแบบไม่มีอนาคตนะความสัมพันธ์นี้ ทั้งคู่อาจจะมีคู่อยู่แล้วก็ได้นะมันไปกันแบบทุกๆอย่างเงี้ยมันหลายคนนะความสัมพันธ์มันก็เลยมันก็เลยรู้สึกเหนื่อยค่ะอยากจะถอยหลังแล้วอยากจะหนีแล้วนะคะฉะนั้นไพ่ของความคิดขึ้นมานะความคิดคือการปิดกั้นแล้วนะปิดกั้นเพราะว่าทะเลาะกันบ่อยหรือเปล่านะทะเลาะกันบ่อยแล้วความคิดของชาวราศีสิงห์เป็นครอบครัวนะแต่ความคิดของเขาคือบล็อกปิดกั้นเหนื่อยแล้วต้องฝ่าฟันอะไรกันมากกันมาอย่างนี้นะคะฉะนั้นเขาเองอาจจะมีเริ่มมีกำแพงขึ้นมาแล้วคุณอาจจะปิดกั้นกันทางโซเชียลทางทางความถ้าไม่ใช่ทางโซเชียลก็ความรู้สึกไปแล้วนะคะเนี่ยไพ่ในแรงปรารถนาเขาเองเขารู้สึกนะคะว่าการที่เขาทำดีนะคะทำดีเท่าไหร่แล้วความสัมพันธ์มันไม่คืบหน้าทำดีเท่าไหร่มันก็ได้เท่านี้นะไม่มีไม่มีอะไรที่จะเลยแล้วเขาเหนื่อยมากๆนะคะเหนื่อยมากๆนะนักรบที่ยอมทิ้งดาบแสดงว่าไม่ไหวแล้วนะคะรู้แน่ว่าอาจจะแพ้ก็ได้นะไม่ไหวแล้วก็อาจจะยอมถอยหนีนะฉะนั้นในอดีตที่ผ่านมาเขายังเขาแบบ ห้าห้าถ้วยอ่ะมันเหมือนคนที่เสียใจกับเรื่องที่มันผ่านมาไม่น่าเกิดเรื่องนี้เลยมันไม่น่าเป็นอย่างนี้เลยหรืออาจจะทะเลาะกันบ่อยจนเรารู้สึกว่าเขารู้สึกว่าคู่กรณีเนี่ยเก็บมาคิดเก็บมากังวลอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ในอดีตอาจจะมีคำพูดหรือปัญหาที่มันทะเลาะกันแล้วมันทำให้เขายังคง ไม่ชัดเจนคลุมเครือแล้วก็เศร้าหมองนะคิดถึงเรื่องในอดีตอยู่ณปัจจุบันน่ะนะคะความสัมพันธ์ถ้าถามว่าเขาอะเหนื่อยไหมเหนื่อยนะเหนื่อยแต่อนาคตพอเห็นการไปต่อไปต่อแบบเหนื่อยๆค่ะไปต่อแบบ ไพ่ของเอ่อชาวราศีสิงห์ให้ระวังกัน The Tower ทะเลาะกันแต่ไพ่ของเขานะมันก็ถึงทะเลาะกันเพราะว่ามันก็ยังเขาคงยังอยากอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้นะไปแบบทุกๆนี่แหละเพราะว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะผูกพันมันสร้างกันมานานมันคบกันมานานอาจจะทะเลาะกันบ่อยแล้วมันก็เกิดความเคยชินแต่ว่าถามว่าความสัมพันธ์ที่มันเป็นแฮงแมนอ่ะมันคืบหน้าไม่ได้ฉะนั้นมันคืบหน้าไม่ได้ในที่นี้อาจจะคนหนึ่งไม่ได้รักเลยนะหรืออีกคนหนึ่ง คือความสัมพันธ์เนี่ยมันอาจจะมีคนหนึ่งที่ไม่ได้รักไม่ไม่หวังก้าวหน้าเลยหรือมันเป็นความสัมพันธ์ที่มันไปด้วยกันไม่ได้จริงๆมันเป็นความสัมพันธ์ที่มีครอบครัวอยู่แล้วนั่นเองนะคะ อืม ทีนี้มาดูกันค่ะพลอยว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนกับว่า เอ่อทะเลาะกันหยุมหยิมอะค่ะเธอหายเธอมาได้เธอเธอหายไปฉันก็หายเหมือนกันเธอเงียบฉันก็เงียบเหมือนกันต่างคนต่างมีอีโก้เธอไม่ง้อฉันก็ไม่ง้อนะอาจจะคบกันมานานแล้วแล้วก็เริ่มเริ่มรู้สึกว่า ความสัมพันธ์มันมันห่างลงมันห่างออกเรื่อยๆห่างออกเรื่อยๆนะคะทีนี้มาดูความคิดของชาวราศีสิงห์รู้สึกนึกคิดยังไงกับเรื่องราวพวกนี้คะ ดูเป็นแค่แนวทางนะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างสลับกันได้นะคะบางคนอาจจะอุ้ยไม่เข้าใจไม่เป็นไรนะเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องราวของคุณอยากดูดวงส่วนตัวนะแอดไลน์เข้ามานะคะ ขอดูหน่อยค่ะ ขอดูความรู้สึกนึกคิดของชาวราศีสิงห์ค่ะ ชาวราศีสิงห์รู้สึกนึกคิดยังไงนะ เจ็ดถ้วยนะ แล้วก็ไพ่ของไฮโลเฟนต์ชาวราศีพฤษภได้นะหนึ่งไม้เท้า ก็ไม่ได้หายไปไหนนะนะคะ เขาก็รู้สึกชาวราศีสิงห์บอกว่ามันก็เป็นความสัมพันธ์ที่มันไขว่คว้าไม่ได้จริงๆนะคะไขว่คว้าไม่ได้จริงๆ เพราะว่าบางทีมันอาจจะมีใครที่มีครอบครัวจริงๆนะไพ่พระขึ้นไพ่ของศีลธรรม ความถูกต้องนะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่นะฉะนั้น ก็ถามว่ายังรักไหมถือกันไว้ไหมก็ถือ แต่มันเป็นความสัมพันธ์เขาก็รู้นะว่าชาวราศีสิงห์เองก็รู้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะวนๆเวียนๆแล้วก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่เสมอนะคะมันมันคว้าไม่ได้จริงๆนะเพราะว่าพลอยว่าอีกคนหนึ่งนะมันเหมือนจะมีคู่มันเป็นเรื่องของความถูกต้องนะคะเข้าตามตอกออกตามประตูฉะนั้นเรื่องราวของพวกคุณนะมันพลอยมองว่ามันน่าจะมีใครคนใดคนหนึ่งหรือทั้งคู่ที่มีคู่อยู่แล้วแต่ว่ามันรู้สึกว่าผูกพันกันมากๆก็เลยก็เลย เอ่อ ไปกันแบบนี้ค่ะไปกันแบบนี้พอพอมีปัญหาก็เงียบใส่กันพอคิดถึงกันก็วนกลับมานะคะทีนี้มาดูเขาล่ะคะเขารู้สึกนึกคิดยังไงกับชาวราศีสิงห์คะ พลอยว่าชาวราศีสิงห์นะอาจจะเป็นคนที่มีคู่นะแล้วก็รู้สึกว่าทำอะไรให้กับ คนคนนี้ได้ไม่มากก็เลยมีปัญหากันอยู่เรื่อยนะคะทีนี้มาดูเขาล่ะคะรู้สึกยังไงกับชาวราศีสิงห์ อ๋อไพ่ขอไพ่ใบเดียวกันเลยนะคะ The World นะคะ พลอยว่าความสัมพันธ์นี้ไพ่ของชาวราศีสิงห์ขึ้นแล้วนะ Strength นะคะทีนี้ไพ่ของหนึ่งไม้เท้าแล้วก็ The World นะคนคนนี้พลอยว่าเขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับชาวราศีสิงห์พอสมควรนะไม่ว่าจะทะเลาะกันยังไงหายไปยังไงความสัมพันธ์เขาก็ยังนึกถึงชาวราศีสิงห์อยู่เสมอนะคะแล้วก็พร้อมที่จะเริ่มต้นกันใหม่นะคะพร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่นะยังถือไว้ยังคิดถึงอยู่นะแล้วก็เคลียร์คือมาทีไรก็เคลียร์กันได้จบกันได้ปัญหานั้นจบไปแต่มันก็มีปัญหาใหม่ๆเข้ามาเสมอวนๆเวียนๆแต่ว่าถ้าบอกว่ารู้สึกไหมรู้สึกดีนะบางครั้งไพ่ที่ขึ้นมาเนี่ยมันบ่งบอกถึงความที่รักมากคิดถึงมากมันก็เลยเศร้าซะทุกใบเลยนะอยากจะหนีอยากจะไปแต่ถามไปพ้นไหมไม่ไปค่ะคอยดูแล้วว่าความสัมพันธ์มันก็ไปแบบอย่างนี้อยู่นะมามาหายหายมันก็มีความสุขในระดับที่มันเป็นไปได้นะเพราะว่าบางทีพวกคุณอาจจะไม่ได้เป็นคู่กันนะคะมันเป็นคู่ของคนอื่นต่างคนต่างมีคู่มันก็เลยต้องคบกันแบบนี้นะคะทีนี้มาดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะชาวราศีสีเราชาวราศีสิงห์นะพูดเร็วก็ลิ้นพันกันนะคะอ่าชาวราศีสิงห์แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของพวกคุณนะคะในเดือนกุมภาพันธ์สองห้าหกสี่นี้เป็นยังไงคะ อืม สามไม้เท้า พลอยว่าพวกคุณก็ยังกลับมาดีกันนะ ในเดือนนี้นะ ความคิดถึงนะ มันความคิดถึงการที่เราเคยติดต่อสื่อสารกันเสมอนะ ไพ่ของชาวราศีธนูได้นะคะ แล้วก็ไพ่สิบถ้วยนะเอ่อ Temperance ชาวราศีธนูได้นะคะ สามไม้เท้าคุณก็ยังรอกันอยู่ดีค่ะ ไม่ว่าหายเงียบไปยังไง ต่างคนต่างมีอีโก้แค่ไหน เดี๋ยวพลอยว่าพวกคุณก็คิดถึงกันแล้วก็กลับมาสื่อสารกันอยู่ดีนะคะ กลับมามีความสุขเหมือนเดิมนะคะ ความสุขมันอาจจะระยะสั้น ดีกันสิบวันทะเลาะกันสิบวัน ดีกันสิบห้าวันทะเลาะกันไปสามเดือนอะไรเงี้ยค่ะ ก็เนาะความสัมพันธ์นี้ก็ยังยังคงไปอย่างนี้ เพราะว่าความผูกพันของพวกคุณมันเป็นกึ่งไปแนวครอบครัวไปแล้ว อาจจะคบกันมายาวนานแล้วก็ได้นะ หลบหลบซ่อนๆ แต่ก็ผ่านมาได้ยาวนานนะคะ ชาวราศีสิงห์นี่ก็เดือนกุมภานี้ก็ไปในทิศทางที่ดีนะคะ มีเกณฑ์การกลับมาพูดคุยกัน balance อารมณ์กันใหม่มาปรับ เอ่อ เดี๋ยวจะจับไปปรับทัศนคติกันใหม่ <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ มาดูถ้าชาวราศีสิงห์อยากบอกคนนั้นได้หนึ่งประโยคนะคะ พูดกับคนนั้นได้หนึ่งประโยค คนคนนั้นชาวราศีสิงห์คะ คุณอยากบอกอะไรกับเขาค่ะ ขอดูหน่อยค่ะ อืม เก้าไม้เท้านะ The Tower แล้วก็แปดไม้เท้านะ ถ้ามองอย่างนี้เขาบอกว่าไม่ว่าเราจะทะเลาะกันขนาดไหนนะ ก็ยังอยากจะสื่อสารยังอยากจะมีคุณอยู่ในชีวิตเห็นไหมคะ ไม่ว่ามันจะเหนื่อยยากแค่ไหนก็ยังอยากจะกอดไว้ยังอยากจะมีไว้อย่างนี้นะ ยังอยากที่จะสื่อสารอยู่ ยังอยากที่จะมีอะไรที่มันติดต่อกันอยู่นะ ทั้งๆที่เราทะเลาะกันบ่อย เรามีปัญหากันบ่อย แต่ก็ยังนึกถึงเสมอนะ กอดไว้เสมอค่ะนะคะ บางทีอาจจะมีคำพูดที่รุนแรงพูดไปไม่ได้คิดหรือมีอะไร บางทีมันเป็นที่อารมณ์นะคะ อารมณ์ แต่ว่าถ้าถามว่าลืมไหมทิ้งไหมตัดได้ไหมก็ยังตัดไม่ได้ค่ะ นี่คือความสิ่งที่ชาวราศีสิงห์อยากบอกกับคนคนนั้นนะคะ ทีนี้มาดูค่ะ ถ้า เขาบอกกับชาวราศีสิงห์ล่ะคะ ถ้าเขาบอกกับชาวราศีสิงห์ได้หนึ่งประโยค เขาอยากบอกอะไรกับชาวราศีสิงห์คะ เด็กถือถ้วย โอเค นะ เด็กถือถ้วยธาตุดินขึ้นมานะธาตุดินนะคะ ธาตุน้ำได้เนาะเด็กถือถ้วยหกดาบแล้วก็หนึ่งเหรียญคุณคือความสุขของฉันน่ะเออถ้าคุณหายไปนะคุณหายไปฉันเหงา ทุกครั้งที่คุณโผล่มามันมีอะไรที่ดีมันเป็นอะไรที่ทำให้ฉันมีความสุขนะคะแล้วก็ ถึงว่ามันจะไปกันแบบทุกๆอย่างเงี้ยแต่ก็มันก็มีความสุขของมันอยู่ตรงนี้นะเขาเองเขาก็รู้สึกว่าชาวราศีสิงห์อ่ะเป็นความสุขของเขานะคะถึงแม้มันอาจจะไม่ได้เป็นคู่กันนะดราม่านิดนึงนะมันอาจจะไม่ได้เป็นคู่กันนะคะแต่ว่ามีความรักความผูกพันให้นะยังเฝ้ารอการเฝ้ารอของคนคนหนึ่งที่ติดให้ชาวราศีสิงห์ติดต่อมาหรือสลับกันได้นะก็รอว่าติดต่อมาพอติดต่อมามันเป็นเหมือนอะไรที่อู้ยดีมากเลยรู้สึกว่ามันทำให้ไอ้ความที่รู้สึกว่าอยากหนีเหนื่อยมากเลยมันก็หายไปนะฉะนั้นถ้าพวกคุณ รู้สึกถึงกันขนาดนี้คุณก็ควรติดต่อกันถึงมันจะเป็นในทางที่ถูกหรือไม่ถูกมันก็เป็นสิ่งที่พวกคุณก่อมาแล้วนะคะฉะนั้นถ้ามันเป็นความสุขของคุณนะแล้วอยู่ในขอบเขตที่พวกคุณ ทำทำได้นะคะคุณก็ทำแค่นั้นนะอย่าให้ไปกระทบถึงคนอื่นๆนะคะโอเคค่ะทีนี้มาดูขอไพ่แนะนำให้กับชาวราศีสิงห์หน่อยค่ะ ขอไพ่แนะนำให้กับชาวราศีสิงห์ชาวราศีสิงห์ควรรู้ควรทราบอะไรอีกไหมคะกับความสัมพันธ์นี้หากพลอยนะพูดผิดประการใดขออภัยด้วยนะคะ ก็พยายามทำคลิปเนาะสมองจะทำงานเยอะนิดนึงนะคะทั้งดูดวงส่วนตัวแล้วก็ทำหลายๆอย่างนะคะ ก็จะมีเบอร์บ้างนี่ก็ตื่นต้องตื่นมาช่วงเช้าทุกวันนะเพื่อมาทำคลิปไม่อย่างนั้นจะไม่มีโอกาสได้ทำนะคะ อืมมาดูค่ะขอไพ่แนะนำเนาะใครเป็นใครถูกใจนะคะฝากเป็นกำลังใจนะคะให้พลอยด้วยเนาะกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะ ขอดูค่ะไพ่แนะนำให้กับชาวราศีสิงห์การเริ่มต้นใหม่อีกแล้วนะเริ่มต้นใหม่ เออพลอยว่าเริ่มต้นของคุณแล้วก็ทิ้งแล้วก็วนก็เวียนนะคะเพราะอะไรเริ่มต้นเสมอหนีเดินหนีเหนื่อยแล้วก็พักเสมอแล้วก็กลับมาหกถ้วยนะคะหนึ่งไม้อ่าหนึ่งเด็กถือไม้เท้าห้าดาบแล้วก็หกถ้วยหกถ้วยคือการกลับมาของคนเก่าๆกลับมาวนๆเวียนๆนะคะไพ่หนึ่งไม้เท้าพร้อมที่จะเริ่มต้นทะเลาะกันอะทะเลาะกันทิ้งหายกันไปนะคะก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่เสมอกลับมาความสัมพันธ์นี้เป็นมายาวนานนะพวกคุณอาจจะเป็นอย่างนี้มานะแล้วก็ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยแล้วมันไม่ถูกมันไม่มีความสุขอะ คุณเลือกที่จะ ดีกันไม่ได้เหรอคะเข้าใจอะแชร์แชร์กันความรักคือการแชร์ความสัมพันธ์คือการแชร์ แชร์กันนะแชร์กันแล้วก็เอออันนี้พอเขารู้รู้ว่าอย่างไงมันก็ไปจากกันไม่ได้คุณก็เออต่างคนต่าง อ่าให้ระยะของตัวนะคะให้ระยะของของแต่ละคนเนี่ยไม่ใช่แบบว่าต้องรอต้องเฝ้าต้องนี้นะถ้าเมื่อมันทิ้งกันไม่ได้มันตัดกันไม่ได้คุณก็ควรจะแชร์นะอ่ารู้แล้วว่าเขาเงียบไปเขาอาจจะทำงานติดธุระอะไรอีกฝ่ายหนึ่งที่เงียบไปถ้าคุณว่างคุณก็รีบไลน์หาโทรหานะมันจะได้เป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ต้องมามาหายหายแบบนี้นะมามาหายหายมันมันก็ตัดตัด อะไรเขาเรียกว่าอะไรมันทำให้ความรู้สึกมันเออรักกันน้อยลงอะนะคะทีนี้ไพ่พวกนี้นะมันก็เป็นแค่ดวงโดยรวมเนาะอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะเรื่องราวของพวกคุณนะคะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็เอาตรงไหนที่ตรงหรือว่าคุณถูกใจคุณก็เอาไปปรับใช้กับชีวิตประจำวันนะคะกับกับเรื่องราวของพวกคุณเนาะโอเคค่ะยังไงก็อยากดูดวงส่วนตัวที่เป็นดวงของคุณก็แอดไลน์มาเนาะไว้ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ไว้ให้แล้วนะคะวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามค่ะสวัสดีค่ะ